สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ตะวันฉายหายเจ็บพร้อมซัดคิกบ็อกซิ่ง “หลิว เมิงหยาง” คู่เอกศึก ONE ลุมพินี 137 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปชมคู่เอกศึก ONE ลุมพินี 137 ที่จะระเบิดความมันขึ้นในวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคมนี้ โดยตะวันฉาย พีเค.แสนชัย แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์จากชลบุรี สลัดอาการบาดเจ็บพร้อมหวนคืนสังเวียนกู้ศรัทธามหาชนอีกครั้ง พบกับ “หลิว เมิงหยาง” นักชกฝีมือฉกาจจากแดนมังกร ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท เดิมทีคู่นี้กำหนดสู้กันในศึก ONE ลุมพินี 126 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่เกมการชกกลับไม่เกิดขึ้นอย่างน่าเสียดาย เนื่องจากตะวันฉายได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อม และได้ชาโดสิงห์มาวินอาสารับหน้าที่เสียบแทน พร้อมประเดิมชกคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกในชีวิต ก่อนพ่ายให้กับความเก๋าเกมของ “หลิว เมิงหยาง” ไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ ตะวันฉายที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงบนเส้นทางนักมวยไทย ได้ประกาศเป้าหมายใหม่เอาไว้อย่างชัดเจน นั่นคือการขึ้นแท่นเป็นแชมป์โลก ONE 2 กติกาให้ได้ โดยการคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทมาครองเพิ่มอีกเส้น ซึ่งหลังจากพิสูจน์ฝีมือในกติกานี้อย่างน่าประทับใจด้วยการเอาชนะ 2 ยอดฝีมือรุ่นใหญ่อย่างดาวิด คีเรีย จากจอร์เจีย และโจ ณัฐวุฒิ เขาจึงได้รับโอกาสให้ขึ้นชิงแชมป์โลกเฉพาะกาลกับซุปเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่น มาซาอากิ โนอิริ ในศึก ONE 172 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แม้ไฟต์นั้นจะจบลงแบบไม่สมหวังเมื่อตะวันฉายต้องเสียท่าพ่าย TKO ให้กับมาซาอากิ แต่การกลับมาครั้งนี้ตะวันฉายในบทบาทคุณพ่อป้ายแดง พร้อมลุกขึ้นสู้ด้วยแรงผลักดัน และความมุ่งมั่นที่มากกว่าเดิม หวังจะระเบิดฟอร์มดับซ่า “หลิว เมิงหยาง” เพื่อกลับมาสู่เส้นทางไล่ล่าเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทอีกครั้ง ด้าน “หลิว เมิงหยาง” ในไฟต์ล่าสุดสามารถเรียกฟอร์มเก่งคืนมาได้อย่างน่าประทับใจ หลังโชว์ผลงานสุดเฉียบอัดนับชาโดเข้าป้ายคว้าชัยไปด้วยคะแนนเอกฉันท์ และครั้งนี้เขากลับมาพร้อมความมั่นใจเต็มร้อย ตั้งเป้าสานต่อฟอร์มร้อนแรงโดยการดับฝันตะวันฉาย เพื่อปูทางสู่การขึ้นชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งของรุ่นเฟเธอร์เวทต่อไป กลับมาครั้งนี้ตะวันฉายที่อยู่ในสภาพฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง จะสามารถพิสูจน์ฝีมือว่ามีดีพอที่จะประสบความสำเร็จบนเส้นทางคิกบ็อกซิ่งด้วยการเอาชนะ “หลิว เมิงหยาง” ที่ความมั่นใจกำลังทะยานถึงขีดสุดได้หรือไม่ แฟนมวยทั่วประเทศห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง